สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับครูเอฟในรายวิชาประวัติศาสตร์ ป .3 เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องความเหมือนและความแตกต่างทางวัฒนธรรมของชุมชนกันนะครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีการดำเนินชีวิตหรือวัฒนธรรมประเพณีของแต่ละชุมชนนะครับ ก็จะมีสิ่งที่เหมือนกันคล้ายคลึงกันหรือแตกต่างกันนั่นเองนะครับ คนไทยของเราเนี่ย ก็จะมีพื้นฐานทางสังคมไทยมาจากสังคมเกษตรนะครับ หรือว่าทำการเกษตรมาก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี ความเชื่อเรื่องศาสนาเทวดาอารักษ์หรือวิญญาณต่างๆนั่นเองนะครับ ด้วยความเชื่อเรื่องเทวดาอารักษ์เนี่ย คนที่ อาศัยในภูมิภาคต่างๆที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยนะครับ จึงมีประเพณีการบูชาเทวดานะครับ เช่นการบูชาแม่โพสพหรือบูชาข้าวนั่นเองนะครับ การทำขวัญข้าวนะครับ หรือแม้แต่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนับถือศาสนาพุทธนะครับ ก็คือมีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินะครับ ก็จะมีการตักบาตรตอนเช้าเป็นประเพณีนะครับ หรือว่าเข้าวัดทำบุญในวันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับ ก็จบไปแล้วกับประเพณีของแต่ละภาคที่ มีเหมือนกันนะครับ ต่อไปเรามาดูวัฒนธรรมที่คล้ายกันบ้างนะครับ คนแต่ละภาคนะครับ ก็จะมีวัฒนธรรมการกินนะครับ ที่คล้ายๆกันนะครับ ก็คือจะกิน ข้าวเป็นอาหารหลักนะครับ ข้าวในประเทศไทยที่นิยมกินกันก็จะมี2ประเภทก็คือ ข้าวเจ้าหรือข้าวสวยนะครับ ข้าวเจ้าหรือข้าวสวยเนี่ยคนในภาคกลางและก็ภาคใต้นิยมกินกันนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเราเนี่ยแล้วก็ภาคเหนือนะครับ จะ กินข้าวเหนียวเป็น อาหารหลักนะครับ ส่วนใหญ่จะกินข้าวเหนียวนะครับ เรามาดูวัฒนธรรมการกินที่คล้ายกันอีกอย่างหนึ่งของคนไทยนะครับ คนไทยในแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีน้ำพริกนะครับ กินกับผัก ที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาคอยู่นะครับอย่างเช่น ภาคกลางนะครับ ก็จะมีน้ำพริกกะปินะครับก็คือนำกะปิมาตำเป็นน้ำพริกนะครับ หรือว่าภาคเหนือนะครับ ก็จะมีน้ำพริกหนุ่มนะครับ ก็คือน้ำพริกที่ ยังไม่แก่นะครับ ก็คือเป็นสีเขียวอยู่นะครับ จึงเรียกว่าน้ำพริกหนุ่มนะครับเอามาตำเป็นน้ำพริกนะครับ ส่วนภาคอีสานของเรานะครับ ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้านะครับ ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะมีน้ำพริกปลาร้าหรือว่าแจ่วปลาร้าเป็น น้ำพริกของเรานะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูวัฒนธรรมที่แตกต่างกันบ้างนะครับ วัฒนธรรมประเพณีของแต่ละชุมชนที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะมีสาเหตุมาจาก ลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกันบ้างนะครับหรือว่า เป็นการประกอบอาชีพที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคที่มีความแห้งแล้งมากๆนะครับมากที่สุดในประเทศไทยนะครับจึงมี ประเพณีขอฝนขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าภาคใต้เนี่ยก็จะอยู่ติดกับทะเลใช่ไหมครับ ทำให้มีฝนตกชุกเกือบตลอดทั้งปีนะครับ จึงไม่มีประเพณีขอฝนเหมือนภาคอีสานนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูความแตกต่างด้านศาสนาและความเชื่อของแต่ละชุมชน ว่าจะมีความเชื่อและการประกอบพิธีกรรมที่แตกต่างกันยังไงนะครับ อย่างเช่นการตักบาตรนะครับการตักบาตรดอกไม้การตักบาตรน้ำผึ้งนะครับก็จะเป็นของคนภาคกลางนะครับ เป็นประเพณีของคนภาคกลางนะครับส่วนภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราเนี่ยก็จะมีการไหลเรือไฟนะครับอย่างเช่นการไหลเรือไฟที่จังหวัดนครพนมนั่นเองนะครับ วัฒนธรรมที่แตกต่างกันด้านประกอบอาชีพนะครับก็จะมีนะครับ ก็ อย่างเช่น ชาวนานะครับหรือประกอบอาชีพทำนาใช่ไหมครับก็จะมีการ บูชาเจ้าแม่โพสพนะครับหรือแม้แต่การ ร้องเล่น เพลงเกี่ยวกับ การเกี่ยวข้าวนะครับอย่างเช่นภาคกลางนะครับก็จะมีการเต้นกำรำเคียวนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่น ภาคเหนือนะครับขึ้นชื่อเรื่องผ้าไหมใช่ไหมครับก็จะมีการรำนะครับก็คือเป็นการ รำสาวไหมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับทั้งวัฒนธรรมที่มีความเหมือนกัน มีความคล้ายคลึงกันแล้วก็มีความแตกต่างกันของแต่ละภาคนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีการบ้านนะครับก็คือมี2ข้อนะครับให้นักเรียนลอกโจทย์ลงในสมุดแล้วก็เขียนคำตอบลงไปนะครับข้อที่1นะครับคำถามถามว่าในชุมชนของนักเรียนเนี่ยมีประเพณีที่สำคัญอะไรบ้างนะครับยกมาสักหนึ่งตัวอย่างนะครับและประเพณีนั้นนะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ส่วนข้อ2เนี่ยนักเรียนจะมีส่วนร่วมในการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีในชุมชนของตนเองอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้ครูเอฟก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ